เรื่องของวัดพระบาทน้ำพุกันหน่อยอาจจะไม่ได้แตะทางคดีนะครับแต่ว่าจะไปแตะเรื่องของร่าง ผู้เสียชีวิตที่ถูกเก็บเอาไว้20ร่างที่อยู่ในศาลาธรรมสังเวชที่วัดพระบาทน้ำพุ คนถามกันว่าขั้นตอนมันจะไปถึงไหนแล้วจะได้ฌาปนกิจกันหรือยังอย่างไร
ค่ะ
เจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองเขาสามยอดเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดลพบุรีกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ ร่างทั้งหมดที่ถูกเก็บไว้ในศาลาธรรมสังเวชวัดพระบาทน้ำพุเพื่อพิสูจน์เอกลักษณ์บุคคล นางจันเพ็ญนนทนาครผู้ช่วยนายทะเบียนท้องถิ่นเทศบาลเมืองเขาสามยอดบอกจากการตรวจสอบและพิสูจน์ตัวตนทั้ง20ร่าง มี7ร่างที่ญาติยืนยันกับเจ้าหน้าที่แล้วมีเอกสารประกอบครบถ้วน มี4ร่างไม่มีข้อมูลในรายการฐานทะเบียนราษฎรเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ต้องติดตามหาข้อมูลต่อส่วนร่างที่เหลืออีก9ร่างมีใบมรณบัตรแล้วอยู่ระหว่างประสานญาติเข้ามายืนยันตัวตน ส่วนถ้าถามว่าจะฌาปนกิจทั้งหมดนี้ได้เมื่อไหร่ ยังไม่มีการกำหนดวันนะครับ
ถ้าจะฌาปนกิจนะคะ ตอนนี้ถ้ายืนยันจริงๆก็ประมาณใน7ร่างนี้ แต่ว่าเดี๋ยวขอ ให้ทางผู้บริหารทางจังหวัด คุยกันอีกทีหนึ่งในส่วนของการฌาปนกิจนะคะ ทางของเราเนี่ยส่วนของนายทะเบียนเนี่ยก็จะมีหน้าที่แค่ตรวจมรณบัตรแล้วก็ตรวจ ภาพใบหน้าต่างๆ ว่ามันตรงกันกับร่างนั้นหรือเปล่าแล้วให้ญาติเขามายืนยันว่าเท่านี้ส่วนอื่นเนี่ยก็จะเป็น จังหวัด แล้วก็สาธารณสุขจังหวัด ตำรวจก็จะร่วมกันดูต่อจากนี้นะคะ
ในร่างที่ กระบวนการเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วมีครอบครัวเข้ามายืนยันแล้วเนี่ยบอก สาเหตุที่นำร่างคุณพ่อมาไว้ที่นี่เพราะแกสั่งเสียก่อนตายว่าถ้าแกตายให้สละร่างนี้ให้วัดพระบาทน้ำพุและห้ามเผาเด็ดขาด ก็เลยเก็บรักษาร่างพ่อไว้ที่นี่ตั้งแต่ตุลาคมปีที่แล้ว แต่ตอนนี้เมื่อเจ้าหน้าที่จะนำร่างของพ่อไปฌาปนกิจ ครอบครัวก็ยินดีแต่ขอให้ฌาปนกิจที่วัดพระบาทน้ำพุได้ไหม ส่วนเรื่องอดีตเจ้าวาดวัดพระบาทน้ำพุที่ถูกจับ ครอบครัวนี้ก็บอกก็รู้สึกเสียใจ แล้วก็ไม่รู้ว่าอนาคตวัดพระบาทน้ำพุจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับ
ก่อนตายเขาบอกว่า ห้ามเผานะ เราให้ทางวัด เป็นเหมือนเจ้าวาดอย่างนี้หมด อยู่ในวัด
แล้ว
แต่
ตอนนี้เขาจะมีนำร่างไปฌาปนกิจไปเผาเนี่ยเรายินยอม ให้วัดดำเนินการ
ยินยอม มันมาขนาดนี้ก็ ทำอะไรไม่ได้
กับการที่ หลวงพ่อตอนนี้ไม่ได้มาอยู่ตรงนี้แล้วมีความรู้สึกยังไงบ้าง
ก็เสียใจครับ ก็ไม่รู้ จะไปไงต่อแต่หลวงพ่อก็เคยบอกว่าสู้ต่อไปอย่าท้อ
สาธารณสุขจังหวัดลพบุรีลงพื้นที่ดูแลผู้ป่วยเอดส์และเจ้าหน้าที่ทั้งหมดในวัดพระบาทน้ำพุ 153 คนไปดูเรื่องของสุขภาพจิต เข้าไปประเมินภาวะเครียดภาวะซึมเศร้า หลังได้รับผลกระทบจากกรณีเจ้าวาดที่ สึกไป จาก 153 คนพบคนที่มีความเครียดมาก 6 คน เครียดปานกลาง 6 คน อยู่ในภาวะซึมเศร้าถึงขั้นคิดฆ่าตัวตาย 1 คน นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดลพบุรีบอกว่าอยากให้ทางผู้ป่วยทุกคนคลายความกังวลคลายความเครียด เพราะตอนนี้ก็มีทั้งทีมแพทย์ทีมสหวิชาชีพที่จะเข้าไปดูแลเรื่องของจิตใจแล้วก็เข้าใจว่าหลายคนเครียดเพราะไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงกลับบ้านไปก็ไม่มีบ้านเขาก็ไม่ได้ต้อนรับจะไปอยู่รักษาตามโรงพยาบาลตามสิทธิ์ก็ไม่อยากไปดังนั้นมันก็เหมือนกับว่าไม่รู้ว่าอนาคตจะเอายังไงต่อดีกลัวถูกทิ้ง
ค่ะ อืม ค่ะอืม อืม
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ